เอวาปาร์ตี้กับครอบครัวหมื่นล้าน โชคดีจับฉลากได้สิ่งนี้ แน่นอนจ้า ไม่มีใครไม่รู้จักเอวาตลกหกฉาก หรือว่าเอวา ปวรวรรณ ทายาทเจ้าของธุรกิจยาชื่อดัง อย่างไทยนครพัฒนา ซึ่งผลิตและจำหน่ายยา ซาร่า ทิฟฟี่ แอนตาซิน นั่นเอง ซึ่งไม่ว่าจะมีเทศกาลไหนๆครอบครัวหมื่นล้านของเธอ ก็มีการรวมตัวสังสรรค์กันอยู่แล้ว อย่างล่าสุดครอบครัวของเอวา มาร่วมจัดปาร์ตี้คริสต์มาสด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ซึ่งภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น และมีการจับฉลากด้วย ซึ่งทางด้านของเอวา ก็โชคดีสุดๆ จับได้ของอากง ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในงาน ได้เงิน หนึ่งแสน บาทไปนั่นเองล่ะค่ะ